เงินซอยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท แบ่งโอนเงินห้ารอบเริ่ม หนึ่ง กันยา หกแปด อุ้ม เกษตรกรชาวนาปังนาปี ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงการแจกเงินซอยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ตามโครงการสนับสนุนซอยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปี หกแปด และโครงการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและส่งเสริมเพาะปลูกให้เหมาะสมกับศักยภาพปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับหกสิบเก้า วงเงินประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท ส่วนข้าวนาปังวงเงิน แปดพัน ล้านบาท รวมทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ขณะนี้ธกส.อยู่ระหว่างเตรียมการนำเรื่องเข้าที่ประชุมบอร์ดธกส.ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการณ์ว่าจะเริ่มทยอยจ่ายเป็นห้ารอบ หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไป และก็ครอบคลุมเกษตรกร สี่ ล้านครอบครัว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายกลับมาพ้อกันมื้อนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันช่วงสายๆพาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศท้องทุ่งนาอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง แปลงนี้ก็ปลูกข้าวหอมมะลิร้อยห้าคือกันพี่น้องอ่านี่แปลงนี้ก็หว่านปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็จะประมาณนี้พี่น้อง ทางโซนจังหวัดสุรินทร์ก็ ช่วงนี้ก็ฝนแทบจะตกทุกมื้อพี่น้องก็พอได้น้ำได้ในเนาะพี่น้องนี่ก็ถือว่าปีนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องพูนแปลงเหลืองๆของแม่แปลงพูนกะเขากขอสิบห้าพี่น้องของเพิ่นกะถือว่า ปีนี้กะ บ่งามปานใดพี่น้องแต่เพิ่นเฮ็ดเป็นเกษตรอินทรีย์พี่น้องมามื้อนี้เข้าเรื่องกันมื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางเขาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้จะรายงาน ข้าวเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสดมื้อนี้แนวโน้มราคาคงที่พี่น้องมีอยู่ สองจังหวัดที่ปรับขึ้นแล้วก็ลดพี่น้องจังหวัดที่ปรับขึ้นก็คือพระนครศรีอยุธยามื้อนี้ปรับขึ้นหนึ่งร้อยบาทต่อตันราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทส่วนจังหวัดที่ปรับลดลงกันนครศรีธรรมราชมื้อนี้ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทส่วนจังหวัดอื่นๆราคาคงที่พี่น้องกรุงเทพมหานครมื้อนี้ก็นิ่งอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพัน ห้าร้อย บาทต่อตัน กาญจนบุรี ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรามื้อนี้ก็ ห้าพัน ถึง ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน นครนายกมื้อนี้ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน นนทบุรี ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน นครปฐม ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ปทุมธานีมื้อนี้ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน เพชรบุรี ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ลพบุรีมื้อนี้ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน สิงห์บุรี ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน สุพรรณบุรี ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ราชบุรี ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่พี่น้อง ส่วนกำแพงเพชรก็ราคานิ่งคงที่ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน นครสวรรค์ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน พิษณุโลก ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน เพชรบูรณ์ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน ส่วนอุตรดิตถ์มื้อนี้ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน ราคานิ่งคงที่พี่น้อง ราคากลางประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวหน้าปีปี หกเจ็ดทับหกแปด ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ก็มีขอนแก่นพี่น้องที่ปรับขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน ขยับขึ้น สองร้อย บาทต่อตัน บุรีรัมย์ราคานิ่งคงที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน นครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน ยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน อุดรธานี หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน สุรินทร์มื้อนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวหอมมะลิข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวหน้าปีปีการผลิต หกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือโอกาสพาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศท้องทุ่งช่วงสายๆพี่น้องพุ่น กะถือว่ามีน้ำมีในพุ่นนะพี่น้องเสียงปลาอยู่ในทงไฮ่ทงนาเพิ่นออกจากสามาวางไข่พี่น้องช่วงนี้กะถือโอกาสพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเดี๋ยวมีโอกาสจะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดพี่น้องปากเบ็ดหน้าเขาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเก็บบรรยากาศหากินวิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องใส่เบ็ดช่วงฤดูฝนนี่ล่ะพี่น้องปลาเพิ่นออกมาวางไข่กะปลาอยู่ในท้องไร่ท้องนาอ่ะเป็นวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาวิถีบ้านนอกคอกนาพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหลายพี่น้องก็ขอพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองกล่าวคำว่าสวัสดีครับ